โอเคครับทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมเอาอ่าสะพานนะครับทางเดินนะครับผมลงไปนะครับผม ไม่งานยากชิบหาย มาใกล้จะจบแล้วแหละงานนี้ทำไมมันกระตุกอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ยหนออย่ากวงดิพี่เอ้ย หนีออกหนีเออมันอยู่นี่แหละเอาเอาแคท แคทก่อนเลยไหมมาเดี๋ยวแคทล่วงล่วงเลยมาไป เดินไปได้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะได้นะครับผม คือผมใจผมอยากลงไปข้างล่างเลยนะครับทุกคน อ่า เอาแคทล้วงเลย <laughs> นี่โอ้ยลงไปเลย มานี่มานี่อันนี้มานี่โอ้โหนี่มันทะลุดิ มันทะลุอ่ะ เฮ้ยอย่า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  มันทะลุอ่ะท่านผู้ชม ไปเอา เจ ซี บี ดีกว่าว่ะมันทะลุอ่ะ เฮ้ยอ่าได้อยู่ ได้อยู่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 แปลว่าได้อยู่นะครับผม ผมไปเอา เจ ซี บี ดีกว่าผมไม่ไหวละมันมันทะลุ ผมว่าผมว่าไม่ไหวอ่ะ ทำทำไปแม่งก็มีแต่เว้ยล้วง ล่วงนะครับผมไม่ใช่ล้วงอ่าทำไปมีแต่แบบว่า มันจะ หัวร้อนเปล่าๆแล้วมันทะลุเนาะ เอาเดี๋ยวผมเอาไอ้พี่ใหญ่นี่ออกก่อน อ่า โอเค ปึ๊บอย่าตกนะอย่าตกนะคือ เจ ซี บี มันล้วงได้แบบลึกมากๆนะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นรถอ่า มัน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 เป็นรถซื้อเนาะมันเป็น ดี แอล ซี มันจะดีกว่ารถฟรีนะครับผมแต่นี้มันก็ไม่ฟรีมันก็ซื้อพร้อมเกมอ่ะได้ใช่ไหม อืม โอเค ปึ๊บเดี๋ยวผมดันดันดันลงให้หมดเลยนะเฮ้ยไม่ได้ดิ โอ้แล้วดูเงา แล้วดูเวลาเราเดินนี่ มันต้องเอาอ๋อมันต้องเอาอันนี้ลงก่อนเนี่ยไอ้เนี่ย เดี๋ยวเอานั้นเข้ามาก่อนนะ เสียงไม่เบาไม่ดังยังไงขออภัยนะครับผมมันต้องเอาอันนี้ลงก่อนอะ เนาะ ไป มันต้องเอาอันนี้ลงก่อนนะครับอือ ต้องเอาลงก่อนนะครับเดี๋ยวก็อันนี้มันน่าจะอยู่ปลายๆเพราะว่ามันมีรู อันนี้มานี่ก่อนโอ้โหแม่งเบาชิบหายนี่โฟมหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ หรือว่ารถเราแรงวะท่านผู้ชม ผมว่ารถเราน่าจะแรงมากกว่านะ ปึ๊บอ่ะ เดี๋ยว เจ ซี บี เล่นน้ำสักหน่อยนึง ถึงไหมคนดูคิดว่าถึงไหม โอ้โหถึงเฉย สุดแล้วนะครับผม เฮ้ยแคทไปถึงนะ เจ ซี บี ถึงนะ แหม เห็นน้ำแล้วมันอยากเล่นไหม อยากเล่นจริงนะอันนี้อยากเล่นจริงนะ ไปลงไปลงไปลงไปที่ชอบที่ชอบไป เจ ซี บี เล่นน้ำเว้ย เฮ้ยมันมีน้ำกับเพื่อมด้วยนะท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะ เฮ้ยแต่มึงยังมึงจะไปไกลนะเว้ยเดี๋ยวได้เอาได้เอารถลงจริงๆนะ ไปไกลอ่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะติดดิเฮ้ย เอออันนี้มาฝั่งนี้โอเค โอ้โหล้วงจริงๆอ่ะล้วงเล่นจริงๆเลยเล่นจริงๆเลยท่านผู้ชม อันนี้เราก็ยกใส่นะครับอ่า ปั๊บอ่า อันนี้เราก็ดันไปนู่น เราก็ดันมันดันพลิกขึ้นนะครับผม ปึ๊บเฮ้ยไม่โดนไม่โดน ผมว่าขับ เจ ซี บี แม่งยืดหยุ่นกว่าอีก เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงก็มานี่ดิ <laughs> ไม่ถึงก็มานี่ เฮ้ยเออโอ้ฝั่งนู้นอีกอีกหกนะครับทุกคน แหมอ่ะทีนี้ก็มาต่อ อันเดิมนะครับผม มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ เฮ้ยไอ้ ลงไปนู่น จะเดินขึ้นได้ปะเนี่ย โอ้โหนั่นไง นั่นไง นั่นไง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 เขาว่านั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วท่านผู้ชม เออเออเดินไม่ขึ้นว่ะ โอ้ยบ้าเอ้ย ติดอะไรโง่ๆแบบนี้วะเนี่ย ถ้างั้นก็หมุนเอาแล้วกันเนาะ ขึ้นทีละข้างแล้วกันเนาะถ้างั้นอ่ะ แล้วมันยกล้อไม่ได้นะครับเกมนี้ จะยกได้แค่บางกรณีเท่านั้นนะครับผม นี่ดิมานี่ดิ อะไรยากขนาดนี้วะเนี่ย จุ๊บไม่มาว่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเอาแคทช่วยเอาแคทดันมาช่วยมา เอาเป็นอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวเอาแคทดันช่วยนะครับผม ทำไมแคทมันขึ้นได้วะ แคทจะขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โห มึงไปอยู่ด้วยกันเลยไป แหม โอ้โห โอ้โหแล้วมาอยู่ตรงนี้อ๋อ มึงนึกว่าไปอยู่ฝั่งนู้น แหมที่แท้ก็อยู่ฝั่งนี้นี่เองแหมแคทก็ หลอกพี่ให้ได้หลอกพี่จนได้เนาะ โอเคไปเดินไปครับผม เอาให้เสร็จครับเอางานให้เสร็จนะครับผมเอางานให้เสร็จนะครับ ช้อปปิ้งอะไรวะเนี่ย อืม ปึ๊บอ่ะไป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 ลุยกันเลย ดูนะเอาไปใกล้ๆเอาไปใกล้ๆ ให้ใกล้ที่สุดนะครับผม อ่ะโอเคจากนั้นก็ เอ่อ เจ ซี บี ก็เอาลงต่อนะครับ โอ้ก็จะเสร็จแต่ละข้างเนาะ เกมนี้แทบ อ่างานนี้ผมแบบว่า แทบจะใช้รถขุดเลยนะครับทุกคน <laughs> นี่มันเป็นงานของรถขุดชัดๆนะเนี่ย ใช่ปะเออแทบจะแบบว่ารถขุดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะ ซื้อมาแบบคุ้มเลยอะรถขุดผมอะ ปึ๊บอ่ะ เอออย่าไปไกลนักดิ ติ๊กเออ ปึ๊บเอาละ เล่นน้ำสักหน่อยไหม อยากลงเว้ยอยากลง อยากลงอยากลง เออแล้วฝั่งนู้นเราจะไปยกยังไงวะท่านผู้ชม ฝั่งนู้นเราเราจะไปยกยังไงวะ นู่นอ่ะเราจะลงมาวางยังไงเฮ้ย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 ชิบหายแล้วแม่งตกไปแท็กอันนึง แท็กข้างนึงตก ไม่เป็นไรช่างมัน แท็กข้างนึงตกว่ะ เราเดินไม่ได้นะเนี่ย โอเคโอเคเฮ้ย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  หวาดเสียวหวาดเสียวเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยท่านผู้ชมเอาไงดีเนี่ยเอาไงเอาไงดีเนี่ยเดี๋ยว เอาไงดีเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยเดี๋ยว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  อึ๊บค้ำไว้ก่อนถอย ถอยแล้วถอยแล้วอุ้ยอุ้ยโอเคโอเคอุ้ยแม่งเกือบไปแล้ว โอ้หวาดเสียวจัดเลย โอ้ย หวาดเสียวจัดเลยว่าเกือบผมคิดว่าไม่รอดแล้วนะเมื่อกี้คือคิดว่าจะไปแล้วนะไปหวั่นเลยนะ ไปหวันละสวยนะครับผมเฮ้ยไม่ถึงชิบหายแล้ว มานี่ก่อนมานี่ก่อนเอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงมานี่ก่อน ไม่ถึงไม่ถึง มานี่ก่อนมานี่ก่อนไม่นี่ก่อนไม่มันไม่ถึง โอ้ตกลงไปนี่สวยผมบอกเลยว่าสวยนะครับผม อ่า เออทีนี้ก็พลิกนะครับผม อ่าพลิกพลิกผันครับผมเผ็ดไหมอ่ะพริกผันนะเผ็ดไหมเผ็ดหรือเปล่า จัดไปหนึ่งฮาหักริบนะครับผมนะ โอเค หาซะที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นกันต่อนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะวางฝั่งนู้นยังไง โอเคเสร็จไปหนึ่งแล้วครับผม โอ้แล้วเราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย อือโหยกล้อแม่งก็ยกไม่ขึ้น โอ้โห โอ้โหอะไรของพี่วะเนี่ยเอ้า reset ไปเลย แม่งเดินเอานะครับผมนะไม่ไม่ยากหรอกไม่ยากเดินนู่นเลย เดินเดินเดินไป เอ่อเดี๋ยวเราจะไปเอาคันนี้ออกนะครับผม แต่ก่อนอื่นก็เอาคันนี้ออกก่อน เพื่อความรวดเร็วของงานนะครับทุกคนนะครับโอเคครับผมไปเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะปิดไว้เพียงเท่านี้นะ เดี๋ยววิดีโอหน้ามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับผมงานน่าจะจบใน วิดีโอหน้าเนาะอ่า ก็น่าจะจบแล้วล่ะอวสานนะครับผมแล้วก็ ปิดจ็อบนะครับเดี๋ยววิดีโอหน้าไปรับงานอื่นกันต่อนะว่าจะเป็นงานอะไรนะครับผมก็คงจะต้องเป็นงานหลักเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวน่าจะต้องเอาจ้างเครนมานะครับสำหรับวิดีโอหน้าเนาะ เจอกันใหม่ครับทุกคนสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ชนแม่งเลย สวัสดีครับผม